สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ วันนี้แอดมีข่าวเศร้าใจมาบอกนะคะ ซึ่งข่าวนี้ก็คือเกี่ยวกับวงยูกิแบนนะคะ ซึ่งข่าวก็คือว่าน้องเฟิร์สนะคะ พี่เฟิร์สของน้องยูนะคะ จบการฝึกงานกับแม่อุ้มกับพ่อตุ้มแล้วนะคะ ก็เลยจะต้องกลับไปเรียนต่อนะคะ อิหล่ายูกิของเราก็ได้โพสต์หน้า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ ถึงพี่ชายนะคะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาหนูดีใจที่พี่อยู่ข้างๆ คอยดูแลหนูมาตลอด พี่คอยให้กำลังใจและ support เสมอ ไม่ว่าหนูจะเจออะไรก็ตาม เวลาไปงานไปร้องเพลง หันหลังไปก็จะเห็นพี่ยืนอยู่ข้างหลังตลอด คอยเช็ดเหงื่อ คอยเอาน้ำให้กิน จัดการทุกอย่างเรื่องไมค์เรื่องเอียร์ หนูทึ่งในความสามารถพี่มากๆ พี่ทำให้หนูได้ทุกอย่าง บางอย่างพี่ไม่ถนัดแต่พี่ก็ทำให้ ขอบคุณพี่มากๆนะคะ ที่อยู่ข้างกันมาตลอด พี่พาหนูเดินตามความฝันมานานแล้ว ถึงเวลาที่พี่ต้องกลับไปทำตามความฝันของพี่ ขอให้พี่โชคดีและมีความสุข กับมันนะคะ รักๆมาก รอวันที่พี่กลับมาเสมอนะ คุณยู ซึ่งน้องเฟิร์สเองนะคะ สนิทกับครอบครัวของอิหล่ายูกิมาตั้งแต่อยู่ในวงหมอลำแล้วนะคะ เป็นทั้งพี่ชายพี่สาว เป็นทั้งเพื่อน เป็นทุกๆอย่างให้อิหล่าเลยนะคะ ซึ่งเป็นลูกสาวลูกชายอีกคนนึงของพ่อตุ้มกับแม่อุ้มเลยนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของแฟนคลับของอิหล่ายูกิด้วยนะคะ เพราะว่าพี่เฟิร์สเป็นคนที่น่ารักมากนะคะ อัธยาศัยดีนะคะ ยิ้มแย้ม แล้วก็คอยเอาใจใส่อิหล่าตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือว่าเบื้องหลัง ยืนอยู่ตรงไหนก็จะมีบนเวทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็จะมีพี่เฟิร์สคอยดูแลน้องไม่ห่างเลยนะคะ ซึ่งหลังจากที่พี่เฟิร์สกลับไปเรียนต่อ ก็จะมีพี่หยกมาดูแลน้องต่อนะคะ แต่ถ้าไปแสดงตรงใกล้ๆที่พี่เฟิร์สพักอยู่นะคะ พี่เฟิร์สก็อาจจะแวะมาดูแลน้องต่อนะคะ เป็นบางครั้งบางครานะคะ แล้วก็ลุ้นๆรอนะคะ รอพี่เฟิร์สเรียนจบนะคะ ก็คงจะได้มาเป็นวงสมาชิกของวงยูกิแบนด์เต็มตัวแล้วนะคะ เราก็รอกันต่อไปนะคะ
วิหน้าขาวมาก เฟิร์สหน้าขาวมาก สวัสดี นี่แหละค่ะสิ่งที่จะให้ดู ให้พี่เฟิร์สไป survey เบิ่งเบิ่งพี่เฟิร์สสิไปอยู่เพิ่นสิเหงาเพิ่นไห้แล้วเมื่อคืนนี่สวัสดีมามิสุกัญญาค่ะ เพิ่นไห้น้ำอายแล้ว แล้วเห็นหน้ากันก็ไห้แล้ว อายจะไปเรียน น้องเฟิร์สจะไปเรียนค่ะพี่สวัสดีพี่อรนุชค่ะสวัสดีค่ะ ใครทำผมแทนพี่เฟิร์สน่าจะเป็นพี่ชัดค่ะเพราะว่าพี่ชัดเป็นทั้งช่างผมช่างหน้าอาจารย์ชัดเขาทำทุกอย่างแต่เราแบ่งหน้าที่กันเฉยๆน้องเฟิร์สก็แต่งได้ทั้งหน้าทั้งผมค่ะ
อืม
อาจารย์ชัดก็เป็นน้องเฟิร์สก็เป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์อีกทีหนึ่งค่ะ <laughs> อาจารย์ชัดค่ะแต่ว่าเราแบ่งหน้าที่กัน ว่าคนนี้แต่งหน้าคนนี้ทำผมคนนี้ทำหน้าที่นี้หน้าที่นี้แต่พอไม่อยู่ก็พี่ชัดจะรวบยอดเอาของเฟิร์สแล้วก็พี่โยกก็จะดูแลน้องแทนเฟิร์สอีกหน้าที่หนึ่ง แต่ว่าก็คงจะไปมามาสวัสดีย่าป้อค่ะสวัสดีคุณปุ้ยลุยค่ะ สวัสดีพี่นิเวศค่ะ สวัสดีพี่เข็มมิกาค่ะสวัสดีพี่ณัฐพรค่ะ สวัสดีพี่แต้มค่ะ สวัสดีพี่นุชนาธค่ะสวัสดีแม่สมควรค่ะสวัสดีน้องเปิ้ลค่ะน้องเปิ้ลมาหาลูกสาวทำไมเซ็นทรัลอุดรธานีชั้นหนึ่ง งานเปิดแบรนด์รองเท้าเซรีน่า วันนี้มาฟิลเอ็มซีค่ะสวัสดีแม่บุญก้องสวัสดีพี่ลาวันค่ะใครจะดูแลล่ะบนเวทีคุณพี่ถ้าไม่ถ้าวันไหนเชอก็จะเป็นเชอล่า สวัสดีพี่นาค่ะสวัสดีพี่มาม่าค่ะพี่หยกไปดูแลน้องใครจะไลฟ์ให้ดูก็นั่นน่ะสิค่ะ <laughs> ก็จะเป็นพี่หยกสลับกันกับเชอล่าค่ะ เฟิร์สเป็นโลโก้น้องอยู่ไปแล้วใช่ค่ะอยู่ด้วยกันมาสวัสดีแม่จันทาค่ะ คิดถึงน้องเฟิร์สจังเลยคิดถึงค่ะเมื่อคืนนี้น้องไห้ละแล้วเบื้องหน้าสวัสดีพี่เต็มค่ะ สวัสดีพี่ถุงเงินค่ะแล้วเบื้องไอ้แล้วไห้เห็นไห้ลงรถอ้าวเอาอีกแล้วอารมณ์ไปแล้วนะ แต่ ก็ไม่ได้จากลากันแบบถาวรเพราะว่าน้องเฟิร์สวันไหนว่างก็คงมาค่ะถ้าเราเล่นใกล้แถวอุดรสกลนครอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นน้องเฟิร์สที่ยังดูแลน้องอยู่ แล้วก็ ดูว่าถ้าเป็นงานส่งอาจารย์เป็นส่วนมากอาจจะจะได้กลับไปอีกค่ะแต่เฟิร์สก็จบ แม่สวัสดีแม่ต่ายค่ะเฟิร์สจบเดือนกุมภาค่ะอีกไม่กี่เดือนค่ะ ก็อดใจรอนิดนึง
แอดก็ขออวยพรให้น้องเฟิร์สเรียนจบไวๆนะคะ ได้เกรดดีๆนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่กับวงยูกิแบนด์ไวๆนะคะ แอดและทุกคนและทีมยูกิแบนด์รออยู่นะคะ รักๆน้องเฟิร์สค่ะ โชคดีนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ